สวัสดีครับผมนายธีรวงศ์ผัดวงศ์วันนี้กลุ่มเราจะมานำเสนอเรื่อง SSD นะครับหรือว่า Solid State Drive นะครับ
SSD คืออะไร SSD คืออุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลชนิดหนึ่ง ที่ใช้กับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กเพื่อจัดเก็บข้อมูลแบบถาวร เหมือนกับฮาร์ดดิสก์ SSD นั้นย่อมาจาก Solid State Drive ซึ่งมีลักษณะการทำงานคล้ายกับ Flash Memory Flash Drive โดยใช้หน่วยความจำแบบ Flash Memory Chip ประวัติของ SSD สำหรับจุดเริ่มต้นของ SSD คืออะไรนั้น ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 1978 โดยบริษัท Storage Tech ได้พัฒนาเจ้า SSD ตัวต้นแบบชิ้นแรกของโลกขึ้น โดยเจ้า SSD ตัวแรกของโลกนั้น ก็ไม่ได้ใช้ชิป Flash Memory แต่เป็นการนำแรมมาดัดแปลงให้เป็นหน่วยความจำหลักแทน SSD ทำงานอย่างไร Solid State Drive ประกอบด้วยหน่วยความจำ Flash แบบไม่ลบเลือน ซึ่งประกอบด้วยวงจรรวมหลายแบบเพื่อจัดเก็บข้อมูลและค้นข้อมูล SSD เก็บข้อมูลไว้ภายในบล็อกเหล่านี้ ประจุไฟฟ้าที่แตกต่างกันบนทรานซิสเตอร์แบบ Floating Gate จะแปลเป็นค่าไบนารี 1 และ 0 ค่าไบนารีนี้จะเป็นวิธีที่ SSD สื่อสารข้อมูล
องค์ประกอบของ SSD ข้อที่1นะครับ Print Circuit Board ก็คือแผงวงจรหลักครับ ข้อที่2 Flash Memory จะทำหน้าที่ในการจัดเก็บข้อมูลครับ ข้อที่3 Controller Microprocessor ขนาดเล็กที่เชื่อมต่อกับ Flash Memory ด้วย Computer Bus ทำหน้าที่อ่านและเขียน ข้อที่4 Cache ใช้สำหรับเก็บข้อมูลชั่วคราวในขณะที่ Flash Memory กำลังทำงาน ข้อที่ 5 Connection Interface เป็นพอร์ตเชื่อมต่อสำหรับติดตั้งตัว SSD เข้ากับระบบคอมพิวเตอร์ ข้อดีของ SSD นะครับ ก็คือ SSD จะใช้หน่วยความจำ Flash Memory ในการจัดเก็บข้อมูล ผ่านการเก็บประจุไฟฟ้าภายในเซลล์ทำให้การอ่านการเขียนของไฟล์ของ SSD นั้นทำได้เร็วกว่า HDD ครับ ซึ่งทำให้ SSD เหมาะสำหรับการเก็บไฟล์ที่ต้องการดึงส่งข้อมูลแบบเร็วๆ ระบบปฏิบัติการ OS นะครับ ก็คือจะช่วยให้บูตเครื่องและเปิดโปรแกรมได้รวดเร็ว ส่วนโปรแกรมนะครับ จะช่วยให้โหลดโปรแกรมและทำงานได้เร็วขึ้น ส่วนเกมนะครับ ก็คือจะช่วยให้โหลดเกมและเล่นเกมได้ลื่นไหลครับ ส่วนข้อเสียของ SSD นะครับ ราคาของ SSD ถึงแม้จะไม่ได้สูงถึงเท่ากับสมัยก่อนๆนะครับ แต่เมื่อเทียบกับความจุที่ได้ SSD ยังถือว่าแพงกว่า HDD อยู่เกือบเท่าตัวเลยครับทำให้ SSD อาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่งบน้อย และเนื่องจาก SSD นั้นใช้การเก็บข้อมูลประจุไฟฟ้าภายในเซลล์ ซึ่งเมื่อมีการใช้งานบ่อยๆ ตัว Flash Memory จะเริ่มเสื่อมสภาพครับ
จุดเด่นของ SSD เมื่อเปรียบเทียบกับ HDD นะครับ 1. มีความเร็วในการอ่านเขียนข้อมูลสูงกว่าฮาร์ดดิสก์ 2. มีขนาดเล็กเพราะไม่มีกลไกจานหมุน 3. ไม่มีเสียงดังจากการใช้งานเมื่อจานหมุนของฮาร์ดดิสก์ 4. ทนต่อการตกจากที่สูง 5. ไม่ค่อยร้อน 6. กินไฟน้อยครับ ต่อไปนะครับ ประเภทของ SSD SATA SSD SATA SSD คือ SSD ที่ออกแบบมาให้ใช้งานกับพอร์ต SATA โดยรูปร่างภายนอกของ SSD ชนิดนี้ จะเป็นก้อนขนาด 2.5 ถึง 3.5 นิ้ว เหมือนกับ HDD เพราะ SSD ประเภทนี้ออกแบบมาให้ใส่ช่องเดียวกับฮาร์ดดิสก์ โดย SATA SSD จะมีความเร็วในการอ่านเขียนอยู่ประมาณ 6,000 Mbps ครับ
PCIe SSD คืออะไรสำหรับ SSD นะครับ ประเภทจะใช้การเชื่อมต่อผ่านพอร์ต PCIe หรือที่เราเข้าใจง่ายๆว่าเป็นพอร์ตที่เสียบการ์ดจอ ซึ่ง PCIe SSD ส่วนใหญ่นั้นถือว่ามีขนาดใหญ่มากๆพอกับการ์ดจอรุ่นเล็กๆ เลยทำให้ PCIe SSD นั้นไม่ได้เป็นที่นิยมเท่าไหร่ ประเภทต่อไปนะครับ M.2 SSD คือ SSD ประเภทนี้ถือว่าเป็น SSD ที่ได้รับความนิยมมาก ซึ่ง M.2 SSD นั้นก็จะติดตั้งกับพอร์ต M.2 แล้วจะใช้น็อตยึดติดกับคีย์บอร์ดไว้ ด้วยขนาดที่เล็กแถมยังยึดติดกับบอร์ด ทำให้ M.2 SSD นั้นประหยัดพื้นที่ภายในเครื่องได้มากกว่า SSD ประเภทอื่นๆ และ M.2 SSD เองยังมีความเร็วที่สูงถึงประมาณ 3,500 Mbps ครับ
mSATA นะครับ เป็น SSD ขนาดเล็กที่มีความเร็วรับส่งถึง 6 GB เท่ากับ M.2 SATA ในข้อก่อนหน้านี้ครับ แต่ข้อดีคือขนาดเล็กและประหยัดพลังงาน ทำให้ตอนใช้งานโน้ตบุ๊กโดยไม่ได้ต่ออะแดปเตอร์ สามารถอยู่ได้นานยิ่งขึ้นนะครับ มีความจุมากสุดถึง 1 เทราไบต์ แต่ PC หรือว่าโน้ตบุ๊กนั้นต้องมีช่องสำหรับ M.2 SATA SSD โดยเฉพาะถึงจะติดตั้งได้ M.2 NVMe นะครับ เป็น SSD ยอดนิยมในปัจจุบัน ซึ่งมีผู้ใช้นิยมกันมาก คนมักคำนึงถึงเมื่อโดนถามว่า SSD มีกี่รูปแบบ โดยปกติ Memory ประเภทนี้จะมีแรมที่เมื่อสั่งดับเครื่องคอมพิวเตอร์แล้ว ข้อมูลที่ถูกอ่านและเขียนในไดรฟ์นั้นจะหายไป แต่ NVMe นอกจากข้อมูลจะไม่หายแล้ว ยังมีความเร็วมากที่สุดอีกด้วย ด้านความเร็วของ NVMe นะครับ จะขึ้นอยู่กับเวอร์ชันของอินเทอร์เฟซรับส่งของข้อมูล NVMe และตัวเมนบอร์ดโดยความเร็วสูงสุดจะยึดตามอินเทอร์เฟซเวอร์ชันที่ต่ำกว่านะครับ ถ้าเมนบอร์ดรุ่น PCIe 4.0x4 แต่ NVMe SSD เป็น PCIe 3.0x4 นะครับ จะได้ความเร็วสูงสุดตามที่ SSD รับส่งข้อมูลได้นั่นเอง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ